บันเทิงมาก แต่ว่าก็เปิดประสบการณ์ดี ทรหดมาก ไกลมากๆจากลูเซิร์นตอนนี้นั่งรถไฟมาประมาณสามชั่วโมงแล้วสามชั่วโมงแล้ว ทางมาที่นี่มันทรหดมากทุกคน ไม่มีใครมารับจ้า แล้วปุ๊กก็ต้องแบบหลบเขาอะเพราะปุ๊กกลัวว่าแบบเขาจะลื่นมาชนปุ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ล้มจ้าแบบหน้าคว่ำบนหิมะไปเลย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับปุ๊กอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟนะคะ กำลังจะไป Zermatt เนาะ ทุกคนคือเมื่อกี้บันเทิงมาก คือปุ๊กอะนั่งรถไฟจากลูเซิร์นมาใช่ปะ แล้วมันต้องมาเปลี่ยนสถานีที่เบิร์น แล้วทีนี้เหมือนแบบเวลาเปลี่ยนสถานีอะมันมีเวลาเปลี่ยนแค่เจ็ดนาทีเว้ย ทีเนี้ยเราก็ต้องหอบกระเป๋าหิ้วมาแบบเยอะมาก แล้วคือเข้ามาก็ไม่มีที่นั่งนะคะ ตอนนี้ก็คือยืนอยู่บนรถไฟ นี่ นี่เป็นทางออกคือไม่มีที่นั่งแล้วดูสภาพกระเป๋านะ เดี๋ยวปูจะให้ดูกระเป๋า นี่นะคะ กระเป๋าที่เราแบกมา พร้อมกับผู้ร่วมทริปนะคะ กระเป๋าเยอะมาก ก็คาดว่าน่าจะต้องยืนไปอีกแบบชั่วโมงหนึ่ง ถ้ามีคนแบบลุกอะไรเงี้ย เราก็อาจจะเข้าไปนั่งนะคะ บันเทิงมาก แต่ว่าก็เปิดประสบการณ์ดี สนุกดีนะคะทุกคน คือที่ Zermatt อะคือปุ๊กจองโรงแรมหนึ่งไว้ ซึ่งวิวมันสวยมาก มันเห็นวิวแบบ Matterhorn อะเดี๋ยวพอปุ๊กไปถึงนะปุ๊กจะถ่ายให้ทุกคนดูนะ คือมันสวยมากจริงๆแบบในรูปอะไรเงี้ย แล้วเห็นแบบพวก influ อะไรเงี้ย ไปกันเยอะมากนะคะ เราก็อยากจะไปตามเนาะ คือที่สวิตตอนเนี้ยกฎมันไม่ค่อยเคร่งแล้วนะ แต่ว่าเหมือนเวลาเราเดินตามถนนน่ะ เราอะไม่ต้องใส่แมสก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเข้าไปในร้านอาหารหรือว่าอยู่ในรถไฟหรืออะไรแบบที่มันเป็น public space นะคะ ที่แบบว่าอัดแน่นกันเยอะๆอะเราต้องใส่แมสเนาะ คือเมื่อวานอะปุ๊กเข้าไปในร้านอาหารที่ลูเซิร์นแล้วปุ๊กลืมใส่แมส เออ แล้วแบบพี่พนักงานเขาก็บอกให้ใส่เลย เพราะว่าแบบมันอันตรายนะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะเก็บวิวแบบข้างๆทางให้ทุกคนดูนะ เพราะวิวมันสวยมากจริงๆ คือบ้านเมืองเขาดีมาก รู้สึกว่าแบบมาเที่ยวครั้งเนี้ยคุ้มมากๆ เพราะครั้งที่แล้วที่ปุ๊กมา เหมือนปุ๊กมาเรียนใช่ป่ะ แล้วปุ๊กก็ไม่ได้เที่ยวที่ไหนเลยในสวิต ตอนนี้ก็เหมือนมาเก็บตกทุกเมืองนะคะ เดี๋ยวไว้จะถ่ายให้ทุกคนดูมาให้เยอะที่สุดนะคะ จะพยายามเก็บทุกรายละเอียดเลย ทุกคนตอนนี้เราก็เหลืออีกสถานีเดียวก็จะ Zermatt แล้วนะคะ แต่ว่ากว่าจะมาถึงก็คือทรหดมาก ไกลมากๆจากลูเซิร์นตอนนี้นั่งรถไฟมาประมาณสามชั่วโมงแล้วสามชั่วโมงแล้ว อีกชั่วโมงกว่าๆก็จะถึงแล้วนะคะ แต่ว่าวิวที่แบบเห็นนะคือคุ้มค่ากับความเหนื่อยมากๆ เพราะว่าเมื่อกี้ลากกระเป๋ามาแบบเกือบตกรถไฟอะ เพราะว่ารถไฟขบวนที่แล้วมัน delay ทุกคน ก็เลยแบบเกือบตกรถไฟขบวนนี้ แต่โชคดีที่แบบเขายังรอนะคะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะต่อรถไฟไปที่รัฟเฟลเบิร์กนะคะ คือทรหดมาก ก็เลยแบบถ่ายมาได้ไม่หมดนะ เพราะว่าต้องถือกระเป๋าด้วย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอรถไฟอยู่นะ เราได้รถไฟรอบบ่ายโมงสามสิบหก อันนี้ก็จะเป็นตั๋วรถไฟขึ้นไปโรงแรมนะคะ รอบนี้ปุกพักโรงแรม Riffelhaus นะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่แบบเป็นวิว คือวิวสวยมากๆ เราจะเห็นวิวแบบภูเขา Matterhorn เลยนะคะ อยู่บนเขา Zermatt นะคะ อยากจะบอกว่าแบบทางที่แบบกำลังจะไปถึงอ่ะ มันทรหดมากทุกคน แล้วแบบยิ่งมีกระเป๋าเยอะก็คือยิ่งแบบลำบากนิดนึงนะคะ แต่ว่าเพื่อแบบวิวที่คุ้มค่าเนาะ เราก็ยอมนะคะ ทุกคนปุ๊กถึงแล้วนะคะ ปุ๊กมาพักที่โรงแรม Riffelhaus นะคะ ก็คือปุ๊กอยากจะบอกว่าทางมาที่นี่มันทรหดมากทุกคนเมื่อกี้ปุ๊กเกือบลื่นตกเขา ก็เลยแบบมี vlog ช่วงหนึ่งที่ไม่ได้อัดนะคะ เพราะว่ามันแบบมันลำบากมากทุกคน เดี๋ยวปุ๊กจะให้ดูนะ คือมันรถไม่สามารถเข้ามาถึงได้นะ คือถ้าสมมติว่าใครจะมาต้องนั่งรถไฟสถานเดียวนะคะ แล้วคือกระเป๋าที่ปุ๊กขนมา คือมันเยอะมากๆ เพราะว่าเหมือนแบบปุ๊กหารีวิวแล้วมันแบบ คือไม่มีรีวิวเกี่ยวกับแบบการเดินทางมานะคะ ปุ๊กก็คิดว่าเออมันน่าจะมาง่ายอะไรเงี้ย หรือว่าแบบนั่งรถไฟแล้วถึงเลย แต่ไม่ใช่นะคะทุกคน เดี๋ยวปุ๊กจะให้ดูนะว่า พอเรามาถึงใช่ปะคือปุ๊กอะเดินจากตรงนั้นอะรถไฟมันจะจอดอยู่ประมาณตรงนั้นนะคะ แล้วเราต้องเดินลงมานะทุกคน ซึ่งกระเป๋าเดินทางไม่สามารถที่จะลากลงหิมะได้นะคะ เราจะต้องบอกให้โรงแรมอะขึ้นไปรับกระเป๋าเรา ซึ่งตอนที่ปุ๊กมาถึงอะไม่มีใครมารับจ้า คือโรงแรมอะเขายุ่งมากๆนะคะ reception ก็คือแบบไม่อยู่ที่โต๊ะอะไรเงี้ย เหมือนปุ๊กกับเพื่อนอะพยายามที่จะโทรหาโรงแรมนะคะ แต่ก็ไม่มีใครมาจนเพื่อนคนหนึ่งอะต้องแบบเดินลงเขามาโรงแรมก่อนเพื่อมาบอกเขาว่ามาถึงแล้วนะ แล้วแบบมีกระเป๋าเยอะมาก เขาถึงแบบเอารถรางขึ้นไปรับกระเป๋านะคะ ซึ่งมันทรหดมากแล้วแบบปุ๊กก็เดินลงมาจากตรงนั้นเนาะที่ให้ดูเมื่อกี้ แล้วทางเดินลงมาทุกคน คือตอนแรกนึกว่าจะชิลๆแต่ว่าภูเขาลูกเนี้ยมันมีคนเล่นสกีแบบเยอะพลุกพล่านมากๆ แล้วแบบคนเล่นสกีเขาก็เล่นโปรกันมากๆเลยนะ เหมือนแบบเขาก็ลงเขาปึ๊บปึ๊บปึ๊บนู่นนี่ใช่ปะแล้วปุ๊กก็ต้องแบบหลบเขาอะเพราะปุ๊กกลัวว่าแบบเขาจะลื่นมาชนปุ๊กอะไรอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วพอปุ๊กเดินเดินอยู่ใช่ปะ
ล้มจ้าแบบหน้าคว่ำบนหิมะไปเลย
คือตอนนี้เข่าแบบพังแล้วแบบเดินแบบเดินกระเพกนะคะ ปุ๊กก็เลยอยากจะเตือนทุกคนว่าถ้าใครจะมานะ ปุ๊กแนะนำว่ามาพักที่สถานี Zermatt ก่อนคืนนึงนะ
แล้วเราค่อยนั่งรถไฟมาต่อเดียวนะคะ เพราะว่าปุ๊กอะมาจากลูเซิร์นซึ่งไกลมากๆ นั่งรถไฟมาสี่ชั่วโมงแล้วต่อสถานีเยอะมากๆนะคะ
คือไม่เหมาะกับคนที่จะแบบมาไกลๆอ่ะ คือต้องแบบมาพักแถวนี้ก่อนคืนนึงแล้ว ปุ๊กแนะนำว่าถ้าใครจะมานะ คือไม่ควรจะเอากระเป๋าแบบเดินทางใบใหญ่ๆแบบสามสิบนิ้วมา เพราะมันไม่เหมาะเลย คือควรจะเอามาแบบ carry on ใบเล็กนะคะ เออเหมือนแบบสมมุติเรามาพักคืนสองคืน แล้วก็เอาชุดที่เราจะมาใส่กระเป๋าไว้ แล้วเราก็เอา carry on มาแค่ใบเดียวนะคะ แบบนั้นจะชิลกว่ามากๆเลยนะ คือกระเป๋าที่ปุ๊กเอามา คือมันเป็นกระเป๋าแบบนี้ทุกคน ดูดิ แล้วแบบมากับเพื่อนสองคนรวมปุ๊กเป็นสามคนนะ กระเป๋าเดินทางแบบเนี้ยห้าใบ คือตอนที่ขนมาบนรถไฟคือทุกคนมองแบบ มองแบบอย่างเงี้ย เหมือนแบบ เอ๊ะ มึงจะไปไหนกัน แล้วคือขนของเยอะมากแบบทรหดมากๆ ปุ๊กออกจากลูเซิร์นตั้งแต่สิบโมงนะคะ ตอนนี้บ่ายสองเพิ่งถึงนะคะ คือแบบ ทรหดมากจริงๆ แล้วโรงแรมนี้นะคะ เขาจะมีแบบสระว่ายน้ำเนอะ เดี๋ยวปุ๊กอีกแป๊บนึงปุ๊กจะเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวปุ๊กจะพาไปดูสระว่ายน้ำนะคะ ที่มันจะเห็นวิว Matterhorn เลย ซึ่งสวยมากๆ แต่ว่าสระว่ายน้ำนี้นะ คือเขาอะเปิดให้เข้าตอน สิบเอ็ดโมง ใช่ แต่ว่าโรงแรมเนี่ยเปิดให้เช็คอินตอนบ่ายสามโมงเย็น แล้วก็เช็คเอาท์สิบเอ็ดโมง ซึ่งมีเวลาอยู่น้อยมาก แล้วปุ๊กก็อยู่แค่คืนเดียวนะคะ ก็เลยต้องใช้เวลาที่นี่ให้คุ้ม แล้วตอนนี้เป็นหน้าหนาวของสวิสแล้ว ก็คือแดดจะแบบลงเร็วมากประมาณห้าโมงเนี่ยก็มืดแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้สามโมงแล้ว ก็คิดว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดว่ายน้ำนะคะ แล้วก็จะไปตรงสระน้ำแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าคนเยอะหรือเปล่า ขอให้ไม่มีคนไม่งั้นแบบต้องรอคิวถ่ายรูปอีก แต่ตอนนี้แบบเข่าเริ่มพังนะคะ คือตอนแรกอะไม่ขำเลยนะ ตอนล้มคือแบบเจ็บมาก เจ็บมือมาก คือแบบมือแบบ แดงเลยเห็นป่ะ เพราะว่าแบบกระแทกกับหิมะเต็มๆเลยนะคะ เออ แต่ว่าพอมาดูคลิปแล้วแบบขำมาก แบบเฮ้ยนั่นเราเหรอ คือแบบล้มแบบ หมดสภาพนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่ปุ๊กไป ตรงสระน้ำนะคะ <gasps> ไม่มีคน ทุกคนตอนนี้เราอยู่ตรงสระว่ายน้ำกันแล้วหนาวมาก ลืมความเจ็บเมื่อกี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวนะ สวยมากๆ คือแบบคุ้มค่ากับการมามากๆเลย ตอนนี้คือข้างในใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็มีเสื้อคลุมนะในอากาศลบสี่องศา นี่ถ่ายรูปกันอยู่นะคะ ใครจะมานะ ชื่อว่าโรงแรม Riffelhaus สระว่ายน้ำอะอยู่ชั้นลบหนึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้คือไม่มีคนเลย เวลาวันเกือบสี่โมง ดีมาก เดี๋ยวปุ๊กถ่ายรูปแล้วแปะให้ดูนะว่าแบบเป็นยังไง คือดีมากๆจริงๆ คือเวลาเราถ่ายรูปใช่ป่ะ เราจะเห็นวิว Matterhorn อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวให้ดู เนี่ยเป็นภูเขา Matterhorn คือดีมาก แต่ตอนนี้มือแข็งแล้วทุกคน เจ็บมาก เจ็บมือมาก เพราะว่ามันหนาว ฮัลโหล Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือเจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ แต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะ คือที่เนี่ยตอนที่สวิตตอนเนี้ยพระอาทิตย์ขึ้นช้ามากๆนะคะ ขึ้นแบบถ้าขึ้นสนิทอะก็ประมาณแปดโมง แปดโมงครึ่งอะไรเงี้ย อ่ะนี่ให้ดู ดูดิ มืดอยู่เลย นี่เดี๋ยวปุ๊กก็เตรียมเก็บของนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะลงไปกินข้าวเนาะ วันนี้ตาบวมมาก เพราะเมื่อคืนอะเหมือนแบบฝัน ฝันอะไรไม่รู้ แล้วแบบฝันร้ายทุกคน แล้วเหมือนในฝันอะร้องไห้ใช่ปะ ตื่นมาคือแบบน้ำตายังไหลอยู่เลย ตาบวมนะคะ วันนี้ เออ ก็งงๆเนาะ เดี๋ยวปุ๊กกำลังเก็บของนะคะ เพราะวันนี้เราจะลงไปในเมืองแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลงไปมงเทอกันเนาะ ก็เดี๋ยวจะเป็นอีก อี พี นึงนะคะ วันนี้ก็ต้องตอนนี้ก็คือต้องเก็บของแล้วเดี๋ยวจะลงไปกินข้าวเช้าข้างล่าง เออ ปุ๊กจะบอกว่าราคาห้องพักที่เนี่ยมันรวมกับอาหารทั้งดินเนอร์กับ breakfast เลยนะคะ คือคุ้มมากๆ คือแบบแนะนำใครจะมาแบบควรมานะคะ แล้ววิวสวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวถ้าพระอาทิตย์ขึ้นเต็มที่เมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะถ่ายวิวตอนเช้าให้ทุกคนดูเนาะ แล้วเดี๋ยวตอนเช้าก่อนเช็คเอาท์เนี่ย เดี๋ยวปุ๊กว่าจะไปถ่ายรูปข้างหน้าแบบตรง Matterhorn อีกรอบนะคะ เพราะว่ามันสวยจริงๆทุกคนมาทั้งทีก็ต้องเอาให้คุ้มนะคะ ตอนนี้สภาพกระเป๋าก็คือแบบเป็นอย่างนี้ คือรกมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวปุ๊กขอตัวไปเก็บกระเป๋าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบตอนลงไปกิน breakfast นะคะ นี่นะคะวิวจากห้องนอนคือดีมาก ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนี่นะคะ อาหารเช้าของเราก็จะมี scrambled egg ไส้กรอกเบคอนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบโยเกิร์ตเนาะ มีผลไม้ มีแซลมอนด้วย ทุกคนตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะออกไปถ่ายรูปข้างนอก ต้องใส่แบบหนาวมากเพราะข้างนอกแบบหนาวมากๆนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปก่อนเช็คเอาท์นะคะ ตรงวิว Matterhorn พอดี เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูคือมันสวยมากๆ ทุกคนแบบคุ้มค่ามากๆกับการมานี่ ทุกคนเมื่อกี้เราก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะ คือหนาวมากๆข้างนอกแบบลบสององศานะ คือปุ๊กแบบตอนนี้ปากแข็งไปหมดเลย ตอนนี้ก็กำลังจะเช็คเอาท์ออกแล้วนะคะ ใครจะมานะ แนะนำเลยแต่ว่าอย่าขนกระเป๋ามาเยอะนะ คือปุ๊กแนะนำว่าถ้าใครจะมาขนเป็นแบบ carry on ใบเดียวนะคะ ก็พอแล้ว เพราะว่าทางมันลำบากมากๆกว่าจะมาถึงโรงแรมนะคะ ถ้าแบบขนกระเป๋ามาเยอะๆอะกลัวว่าแบบ จะไปแบบปุ๊กอะเออ นั่นแหละ ก็เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้า อี พี หน้าจะพาไปเมืองไหนแล้วเดี๋ยวเราติดตามชมนะคะ ส่วนใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนนี่นะคะ คือกระเป๋าที่เราแบกทั้งหมดไปโรงแรมนะ ปุ๊กถึงบอกว่าแบบมันลำบากมากๆนะ มีกระเป๋าใบใหญ่สี่ใบ แล้วก็มีกระเป๋าถืออีก นี่นะ แล้วคือเราอ่ะต้องมาจากแบบรถไฟตรงเนี้ย แล้วเราก็ต้องเดิน เนี่ยคือเราจะต้องเข้าไปทางนี้นะคะ แล้วเราก็จะต้องเดินลงเขาไป ซึ่งถ้าแบกกระเป๋าใหญ่อ่ะ ไม่มีทางที่จะลงไปถึงโรงแรมได้เลยทุกคน เพราะฉะนั้นอ่ะ ปุ๊กแนะนำเลยนะว่าถ้าใครจะมาให้เอาเป็น carry on มานะคะ นี่ตรงนี้ก็จะมีคนแบบมาเล่นสกีกัน วันหยุดเขาก็จะมาเล่นสกีกันอย่างนี้ชิลมากๆเลยนะ